บทที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ติ๊กต๊อกติ๊กเมื่อถึงจุดหนึ่งหน้าผากของหญิงชรากงมีเหงื่อหยดเหมือนเม็ดถั่วเหลือง อากาศเย็นของ Gong Tianlong กระทบกับเทียนลิ่งไกโดยตรงจากส้นเท้าของเขา พินชิยงเปิดตัวการโจมตีตระกูลกองกลุ่มดงฟางชิงกี้ที่มีภูมิหลังนับหมื่นล้านเปิดตัวการโจมตีตระกูลกอง ความรู้สึกกดดันที่รุนแรงทำให้หญิงชรา Gong Tianlong เกือบหายใจไม่ออก เมื่อเทียบกับกลุ่ม ที วี เอ็กซ์ คิว แล้วตระกูล เอ็กซ์ เอ ซึ่งมีทรัพย์สินของครอบครัวมากกว่าหลายหมื่นล้านนั้นด้อยกว่า ที วี เอ็กซ์ คิว คินชิยงรับผิดชอบ ที วี เอ็กซ์ คิว Group และมูลค่าของเขาเทียบได้กับสี่ตระกูลชั้นนำในเซ็นทรัลเพลน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคินชิยงไม่ได้ยกเลิกสัญญากับตระกูลกองแต่กล่าวหาตระกูลกองโดยตรงเกี่ยวกับปัญหาคุณภาพเครื่องประดับ เป็นเวลาหลายปีที่ตระกูลกองให้ความสำคัญกับคุณภาพของเครื่องประดับภายในมากที่สุด และชื่อเสียงของคำว่าภายนอกจะมีปัญหากับเครื่องประดับของตระกูลวังได้อย่างไร อย่างไรก็ตามอาศัยพลังงานและอิทธิพลของคินชิยงในเมืองจงยวนถ้าเขาบอกว่ามีปัญหากับเครื่องประดับของวังก็ต้องมีปัญหา และถ้าไม่มีปัญหา ก็ต้องมีปัญหาจุดเริ่มต้นเป็นเพราะต่อหน้าคินชิยงผู้สูงศักดิ์สีดำสามารถพูดได้ว่าเป็นสีขาว หากคินชิยงยืนกรานที่จะกล่าวหาตระกูลกองว่ามีปัญหากับเครื่องประดับของพวกเขาตระกูลกองก็จะไม่สามารถโต้เถียงต่อหน้าคินชิยงผู้ยิ่งใหญ่ได้ อะไรนะเกิดอะไรขึ้นที่นี่หญิงชรากงปัดเหงื่อออกจากหน้าผากของเธอในขณะนี้หญิงชรากงรู้สึกราวกับว่าเรี่ยวแรงทั้งหมดในร่างกายของเธอว่างเปล่าและเธอกำลังจะล้มลง หัวหน้ากระทรวงยุติธรรมตื่นตระหนกและพูดว่าไม่ฉันไม่รู้มันเกิดขึ้นอย่างกระทันหันและฉันมั่นใจได้เลยว่าไม่มีปัญหาด้านคุณภาพของเครื่องประดับของตระกูลกองของเราอย่างแน่นอน อัญประกาศคู่ปรัชนีอัญประกาศคู่ใบหน้าของหญิงชรากงขาวซีดราวกับกระดาษเมื่อคิดว่าตระกูลขิ้นกำลังจะโจมตีตระกูลกองหญิงชรากองก็หวาดกลัวอย่างมาก เธอเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าตระกูลกองซึ่งมีทรัพย์สินของครอบครัวน้อยกว่าหนึ่งร้อยล้านหยวนนั้นเทียบไม่ได้กับขิ้นชิยงซึ่งมีมูลค่าหลายหมื่นล้านเมื่อขิ้นชิยงยืนกรานที่จะทำลายตระกูลกองตระกูลกองก็ อาจถูกล้างหายไปในสายน้ำแห่งประวัติศาสตร์อันยาวนานในไม่ช้า Gong Tianlong มองไปที่ Jiang Feng อีกครั้งราวกับว่าเขากำลังดูสัตว์ประหลาด Jiang Feng นี่ไม่ใช่คุณที่ทำแบบนี้อีกแล้ว เหรอยิ้มอย่างติดตลกเมื่อได้ยินเช่นนี้หญิงชรากงก็หวาดกลัวไปทั่วและดวงตาของเธอเมื่อจ้องมองไปที่ Jiang Feng ก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง Jiang Feng คุณ คุณเป็นคนทรยศ คุณต้องการให้ตระกูลกองของฉันเป็นตัวตลกหรือไม่ คุณต้องการให้ตระกูลกองของฉันถูกทำลายหรือไม่ Jiang Feng ยักไหล่อย่างไม่แยแส ตระกูลกองเป็นตัวตลกหรือไม่เกี่ยวอะไรกับฉันที่ใกล้จะล้มละลาย หลังจากนั้น Jiang Feng ก็หัวเราะเยาะตัวเอง ฉันเป็นเศษขยะไร้ค่าในสายตาคุณและคุณไม่ต้องสนใจสิ่งที่ฉันทำ คุณ คุณ เมื่อเห็น Jiang Feng ดูเหมือนไม่แยแสปอดของหญิงชรากองกำลังจะระเบิด ในขณะนี้หญิงชรากงไม่มีสีหน้าหยิ่งยโสอีกต่อไป ใบหน้าชราของเธอเต็มไปด้วยความกลัว Jiang Feng หัวเราะเบาหัวเราะเบาและมองไปที่หญิงชรากองอย่างตรงไปตรงมา ดวงตาของ Gong Tianlong กำลังจะระเบิด เขาไม่คาดคิดว่าพวกเขาจะถูก Jiang Feng บเด็กขยี้จนหายใจแทบไม่ออก ในขณะนี้พวกเขาตระหนักว่า Jiang Feng ไม่ได้ทำอะไรเลยในตระกูลวังในช่วงสามปีที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามในเวลาเพียงไม่กี่วัน Jiang Feng ได้ทำในสิ่งที่พวกเขาแทบไม่สามารถทำได้เลยตลอดชีวิตของพวกเขา ฉันได้ปะทะกับคินฉียงประธานของ ที วี เอ็กซ์ คิว Group ได้รับคำสั่งจากตระกูลเอเอซึ่งเป็นหนึ่งในสิบยักษ์ใหญ่ในเซ็นทรัลเพลนภายในหนึ่งชั่วโมง ยิ่งไวเว่ยนักแสดงหญิงยอดนิยมในวงการบันเทิงพูดแทนครอบครัวกองฟรี เมื่อมองไปที่ตระกูลกองทั้งหมดใครสามารถบรรลุการกระทำที่น่าอัศจรรย์เช่นนี้ได้ หัวใจของหญิงชรากองเดือดดาลเธอประเมิน Jiang Feng ต่ำเกินไปจริงๆ Gong Tianlong ก็ตกใจเช่นกันเขาไม่ได้คาดหวังว่า Jiang Feng จะใช้ผู้ต่อต้านนายพลเหล่านี้ในตอนแรกนี่เป็นช่วงเวลาที่ดี Jiang Feng ต่อสู้กลับและฆ่าพวกเขาโดยตรงโดยไม่เสียเปรียบใดๆเลย ตราบใดที่ Jiang Feng พยักหน้าครอบครัวกองทั้งหมดก็จะตกอยู่ในวิกฤตล้มละลายจดจำในวินาทีบนโทรศัพท์มือถือเพื่อให้คุณได้อ่านนิยายที่ยอดเยี่ยม บทที่หนึ่งร้อยเก้าสิบจ้องไปที่หญิงชรากงและ Gong Tianlong ที่เปลี่ยนสีต่อหน้าเขาใบหน้าของ Jiang Feng ยังคงสงบเขาจะฆ่าตัวตายหากทำสิ่งที่ไม่ชอบธรรมมากมายและเขาจะไม่สุภาพกับ Gong Tianlong หญิงชราเลย ในช่วงสามปีที่ผ่านมาตั้งแต่เขาแต่งงานแม่ของเขาป่วยหนักและไม่มีใครเห็นอกเห็นใจเขาคนกลุ่มนี้ยังคงใช้สิ่งนี้ดูถูกเขาไม่ต้องพูดถึงว่า Jiang Feng โกรธแค่ไหน เมื่อได้เห็นฉากนี้ใบหน้าที่สวยงามของกองอี้อิงเก้จะต้องวิเศษขนาดไหนนี่นี่คือ Jiang Feng ที่เธอรู้จักหรือไม่ ในความประทับใจของกองอี้อิงเก้ Jiang Feng มักจะขี้อายอยู่เสมอและความแข็งแกร่งอย่างกระทันหันของเขาทำให้กองอี้อิงเก้ตกใจมากคุณคุณต้องการอะไรหญิงชรากองจ้องมองที่ Jiang Feng ด้วยความตกใจ เธอเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า Jiang Feng ในปัจจุบันมีความสามารถที่จะทำให้ตระกูลกงล้มละลายได้จริงๆอำลาที่ใบสามวันน่าประทับใจจริงๆ Jiang Feng ยิ้มฉันบอกคุณย่าแล้วคุณจะขอร้องให้ฉันกลับมา คุณหญิงชรากองกำลังจะเป็นลมจากความโกรธหลังจากใช้ชีวิตมาทั้งชีวิตเธอไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งเธอจะต้องแบกรับภาระความอัปยศอดสูและขอทานขยะ ทันใดนั้นดวงตาแดงก่ำของหญิงชรากองก็ปรากฏขึ้นในดวงตาแดงก่ำและลมหายใจของเธอก็ขาดห้วงกองอี้อิงเก้รู้ว่าคุณย่ามักจะหยิ่งยโสและหยิ่งยโสเสมอ Jiang Feng นั้นมีอำนาจเหนือเขามากเขาอาจทำให้คุณย่าโกรธ เธอดึง Jiang Feng อย่างรวดเร็ว Jiang Feng มาลืมกันเถอะอี้อิงเก้คุณแน่ใจหรือว่าคุณต้องการลืมมัน Jiang Feng หันไปมองกองอี้อิงเก้ ใบหน้าสวยของกงหญิงเซี่ยเต็มไปด้วยความผิดหวัง เธอถอนหายใจและพูดอย่างแน่วแน่ อืมลืมมันไปซะ แม้ว่าหญิงชรากองจะไปไกลเกินไปแต่เธอก็ยังเป็นผู้อาวุโสในนามของเธอ ในฐานะผู้เยาว์คุณจะผลักดันผู้อาวุโสไปสู่สถานการณ์ที่สิ้นหวังได้อย่างไร อีอิงเก้ฉันจะฟังคุณ Jiang Feng ยังถอนหายใจด้วยความโล่งอกเมื่อเขามองหญิงชราก Gong Tianlong กองอี้อิงเก้เป็นคนใจดีเธอเติบโตในครอบครัวของพระราชวังเธอจะไม่ปล่อยให้เธอทำลายครอบครัวของพระราชวังอืมกองอี้อิงเก้กลัวว่า Jiang Feng จะตาบอดด้วยความเกลียดชังและทำลายตระกูลกองด้วยมือของเขาเอง Jiang Feng มองไปที่หญิงชรากอง คุณย่าเพื่อประโยชน์ของอี้อิงเก้ฉันจะไม่เถียงกับคุณฉันหวังว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายมิฉะนั้น ไม่ว่าคุณจะขอร้องฉันมากแค่ไหนฉัน Jiang Feng ก็จะไม่ไม่ง่ายเลยปล่อยมันไป Jiang Feng โอเคคุณสบายดีฉันจดบันทึกแล้วใบหน้าชราของมาดามกงสั่นสะท้านหัวใจของเธอมีเลือดออกอย่างรุนแรงและถูกบเด็กขยี้โดยคนเลวทรามหัวใจของเธอเต็มไปด้วยความตกใจและความโกรธ Jiang Feng ไม่ได้สนใจหญิงชรากองอีกต่อไปเขารู้ว่าหญิงชรากองเป็นคนฉลาดด้วยบทเรียนนองเลือดนี้ฉันกลัวว่าหญิงชรากองจะไม่สร้างปัญหาให้กองอี้อิงเก้ในเวลาอันสั้น Jiang Feng ยิ้มอย่างอ่อนโยนอี้อิงเก้ไปยุ่งใช่กองอี้อิงเก้พยักหน้าอย่างอ่อนโยนเหมือนภรรยาตัวน้อยที่อ่อนโยน เมื่อจ้องมองไปที่ด้านหลังของกองอี้อิงเก้ดวงตาของ Gong Tianlong ก็เปล่งประกายออกมาด้วยความเกลียดชังที่รุนแรงเขากัดฟันดูเหมือนว่าเขาได้ตัดสินใจเรื่องสำคัญบางอย่างในใจ ในขณะที่กองอี้อิงเก้กำลังจะเดินไปที่บริษัท Gong Tianlong ก็ตะโกนด้วยความโกรธ กองอี้อิงเก้ทำไมคุณถึงรีบร้อนเช่นนี้หลายคนบอกว่าคุณไม่ยอมแพ้ผู้ชายดังนั้นคุณกล้าที่จะเล่นกับฉันไหมจบสักวินาทีเพื่อจดจำเพื่อให้คุณได้อ่านนิยายที่ยอดเยี่ยม โอ้คุณต้องการเล่นอย่างไร Jiang Feng มองไปที่ Gong Tianlong ราวกับว่ากำลังดูตัวตลก Gong Tianlong ยิ้มและชี้ไปที่สัญญาที่ค้างชำระของเทียงซินกรุ๊ปมันง่ายมากถ้าคุณกู้คืนหนี้ที่เทียงซินกรุ๊ปเป็นหนี้คุณสองคนจะออกจากตระกูลกองโดยสิ้นเชิงได้อย่างไร ถ้าได้คืนมาละถนน Jiang Feng เย้ยหยันขอได้ไหม Gong Tianlong ยิ้มและชี้ไปที่ป้ายถ้าคุณขอตำแหน่งผู้จัดการทั่วไปของฉันคือกองอี้อิงเก้คุณกล้าเล่นกับฉันไหม ให้ออกจากตำแหน่งผู้จัดการทั่วไป Jiang Feng งอยิ้มรอยยิ้มของเขาสดใสมากการแสดงออกของกองอี้อิงเก้รู้สึกประทับใจเธอไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าก Gong Tianlong จะเล่นใหญ่ได้ขนาดนี้ เพื่อขับไล่กองอี้อิงเก้ออกจากตระกูลกอง Gong Tianlong จึงไม่เสียค่าใช้จ่ายในครั้งนี้ เขามองไปที่ Jiang Feng กงอี้อิงเก้ด้วยท่าทางดุร้ายและพูดอย่างก้าวร้าวว่าอะไรนะ คุณไม่กล้าเล่นเหรอคุณสองคนไม่กล้าต่อสู้เหรอ เจียเจียอย่าดูถูกฉันเหมือนคนดีไร้ค่าสาวน้อย บทที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดเมื่อมองไปที่ Gong Tianlong ที่บ้าคลั่งของอี้รัว Jiang Feng เล่นอย่างมีรสนิยมไม่กล้าต่อสู้ใครบอกว่าเราไม่กล้าต่อสู้ เป็นคุณถ้าเรากู้หนี้คุณแน่ใจหรือว่าต้องการออกจากตำแหน่งผู้จัดการทั่วไปของครอบครัวของฉันอีอิงเก้ Jiang Feng รู้ดีว่ากองอี้อิงเก้เติบโตในครอบครัวของพระราชวังและมีความรู้สึกผูกพันกับครอบครัวของพระราชวัง เมื่อเมื่อกองยังมีชีวิตอยู่เขาให้ความสำคัญกับกองอี้อิงเก้อย่างมากและตั้งใจที่จะฝึกฝนกองอี้อิงเก้ให้เป็นผู้สืบทอดคนต่อไปของตระกูลกองน่าเสียดายที่ช่วงเวลาดีๆอยู่ได้ไม่นานและคุณกงก็จากไป หลังจากการตายของนายกงนางกงเข้ายึดอำนาจของตระกูลกงทั้งหมดทำให้กงหญิงเซี่ยแปลกแยกและเข้าข้าง Gong Tianlong ถึงกระนั้นกองอี้อิงเก้ยังคงทำงานหนักในตระกูลกองโดยหวังว่าจะได้รับการอนุมัติจากหญิงชรากองสักวันหนึ่ง ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาการแสดงรายเดือนของกองอี้อิงเก้ในตระกูลกองเป็นอันดับหนึ่งบเด็กขยี้ Gong Tianlong ในทุกด้านกองอี้อิงเก้กลั้นหายใจในใจเธอต้องการพิสูจน์ตัวเองด้วยความแข็งแกร่งของเธอ ใครว่าผู้หญิงด้อยกว่าผู้ชายใครบอกว่าลูกสาวไม่สามารถสืบทอดเชื้อสายของตระกูลวังได้ วันนี้กองอี้อิงเก้เป็นผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดหากไม่ใช่เพราะแรงกดดันของหญิงชรากองกองอี้อิงเก้คงเข้ามาแทนที่ Gong Tianlong ไปนานแล้ว ตอนนี้เพื่อปราบปรามกองอี้อิงเก้ Gong Tianlong ไม่ลังเลเลยที่จะรับตำแหน่งผู้จัดการทั่วไปเป็นเดิมพันซึ่งกระตุ้นความสนใจของ Jiang Feng ก่อนที่ความคิดสูงสุดของลองเมนของเขาจะยังไม่บรรลุผลสำเร็จ Jiang Feng จะไม่ระดมความเชื่อมโยงและความแข็งแกร่งของลองเมนอย่างง่ายดายสำหรับปัญหาที่ไม่จำเป็น ดังนั้นนี่เป็นโอกาสที่ดีที่จะช่วยให้กองอี้อิงเก้ปรับปรุงสถานะของเธอในตระกูลกอง Jiang Feng อย่าหุนหันพลันแล่นกองอี้อิงเก้รีบก้าวไปข้างหน้าเพื่อหยุดเธอ ในฐานะผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดกองอี้อิงเก้รู้จักเทียงซิ่นกรุ๊ปเป็นอย่างดี เทียงซิ่นกรุ๊ปดำเนินธุรกิจด้านสินเชื่อและธุรกิจเป็นหลักมีข่าวลือว่ามีผู้อยู่เบื้องหลังประธานลิวฮูร้ายกาจและมีไหวพริบ เป็นที่รู้จักกันดีในเมืองจงยวนว่าเขาเป็นหนี้เงิน นอกจากนี้ลิวฮูประธานของเทียงซิ่นกรุ๊ปยังเป็นคนที่กดขี่ข่มเหงและนักสะสมหนี้หลายคนถูกทุบตีเป็นหมูและถูกไล่ออกคดีอุกฉกรรจ์ทั้งเสียชีวิตหรือบาดเจ็บ ก่อนหน้านี้ Gong Tianlong ไปที่เทียงซิ่นกรุ๊ปเพื่อทวงหนี้แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่กองอี้อิงเก้ได้ยินว่าก Gong Tianlong อยู่ในเทียงซิ่นกรุ๊ปในวันนั้นและกลัวที่จะฉี่ เธอรู้ว่า Jiang Feng และคินชิยงโจมตีทันทีแม้ว่าคินชิยงจะเคลื่อนไหวลิวฮูก็คงไม่ซื้อเนื้อสัตว์ที่น่าปวดหัวจริงๆ Jiang Feng มั่นใจ อี้อิงเก้ไม่ต้องกังวลฉันไม่หุนหันพลันแล่นฉันมีมาตรการของตัวเองในเรื่องนี้ Jiang Feng มั่นใจอย่างเต็มที่เกี่ยวกับการทวงหนี้ นอกจากคินชิยงแล้วเขายังมีไพ่โฮขนาดใหญ่อีกสองใบ เจียงลินผู้เฒ่าแห่งหนึ่งในสี่ตระกูลใหญ่ในเซ็นทรัลเพลนเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาและแวงเทียนบ้าหนึ่งในสี่ตระกูลใหญ่ในเขตสีเทาของเซ็นทรัลเพลนก็มาจากหลงเหมินเช่นกัน ไม่เป็นไรถ้าลิวฮูประธานของเทียงซินกรุ๊ปรู้จักถ้าเขาไม่คุ้นเคย Jiang Feng ก็ไม่รังเกียจที่จะสอนบทเรียนที่ดีให้เขา แน่นอนตราบใดที่คุณกู้หนี้ได้ตำแหน่งของฉันในฐานะผู้จัดการทั่วไปจะเป็นของกองอี้อิงเก้และคุณย่าจะเป็นพยานด้วยตนเอง Gong Tianlong กล่าวด้วยสีหน้าบูดบึ้ง เขากำหมัดแน่นเมื่อนึกถึงสิ่งที่เขาต้องทนทุกข์ทรมานจากมือของ Jiang Feng ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา Gong Tianlong รู้สึกโกรธอยู่ภายใน Jiang Feng มองไปที่หญิงชรากอง คุณย่าคุณได้ยินว่าสิ่งนี้เสนอโดย Gong Tianlong เอง ฉันเป็นพยานเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นการส่วนตัว หากคุณเรียกร้องเงินคืนจากเทียงซิ่นกรุ๊ปจริงๆอี้อิงเก้จะเป็นผู้จัดการทั่วไป หญิงชรากองพูดด้วยน้ำเสียงทุ้ม เทียงซิ่นกรุ๊ปยุ่งเหยิงหญิงชราในครรภ์รู้ดียิ่งไปกว่านั้นเทียงซิ่นกรุ๊ปเป็นหนี้ตระกูลกองหลายสิบล้านเป็นเวลาสองปีซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากังวลอย่างมากสำหรับหญิงชรากอง ท้ายที่สุดสำหรับตระกูลกองระดับสองจำนวนเงินที่เป็นหนี้ไม่ใช่จำนวนเล็กน้อย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือหญิงชรากองยังโทรหาลิวฮูซึ่งเป็นประธานของเทียงซิ่นกรุ๊ปแม้ว่าโทรศัพท์จะเชื่อมต่ออยู่ แต่ลิวฮูกลับไม่ได้ยินความจริงที่ว่าครอบครัวกองค้างชำระหลายสิบล้าน เธอไม่สามารถคืนหนี้ได้แม้ว่าเธอจะออกมาเผชิญหน้าด้วยตัวเอง นับประสาอะไรกับ Jiang Feng ขยะและกองอี้อิงเก้ใหญ่ตัวร้าย